จ่ายเท่าที่เคยจ่าย แต่ได้บ้านเป็นของตัวเอง ถ้ารู้อย่างนี้นะ ซื้อบ้านได้เป็นหลังแล้วอะ คือตาเนี่ยมีเคสหนึ่งที่ลูกค้าจ่ายค่าเช่าบ้านมานาน พอเราลองคุยกันดีๆ ก็รู้สึกว่าค่าเช่าที่จ่ายแต่ละเดือนเนี่ยก็ไม่ต่างจากการผ่อนบ้านเลย ไม่ได้จะเร่งให้ทุกคนรีบมีบ้านนะ แต่ชวนคิดง่ายๆว่าทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนที่เราจ่ายไปเนี่ยเราจ่ายให้ใคร จ่ายให้ห้องเช่ามันก็แบบจบไปทุกเดือนไหมแต่ถ้าผ่อนจ่ายเนี่ยมันก็จะกลายเป็นทรัพย์สินเรา แล้วถ้าคุณซื้อบ้านแล้วคุณก็ต้องโยกย้ายที่ทำงาน หลังนี้ยังไม่ได้อยู่ คุณก็กังวลว่าจะต้องจ่ายค่าบ้านที่เหลือไปเปล่าๆไหมไม่ต้องกังวล เราเอาไปต่อยอดให้คนอื่นเช่าบ้านได้ใช่ไหมล่ะก็เอาเงินที่ปล่อยเช่านี่แหละมาจ่ายค่าผ่อนบ้านได้ด้วย พอจ่ายค่าผ่อนบ้านหมดแล้วที่เหลือคือ passive income ของคุณโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เห็นไหมคะความแตกต่างของการเช่าไปเรื่อยๆ กับเอาค่าเช่ามาผ่อนบ้านเป็นของตัวเราเอง ไม่ต้องรอให้รวยก่อนแล้วค่อยมี เรานี่สามารถเริ่มวันนี้ได้เลย มันจะกลายเป็นเรื่องดีในอนาคตของตัวคุณเอง แล้วคุณจะได้ไม่เสียดายที่จะต้องพูดคำว่าถ้ารู้อย่างนี้นะ และถ้ายังสับสน ลองแวะมาดูบ้านที่นี่ก่อนได้ที่อนันตราไลฟ์ขามใหญ่ผ่อนถูกเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาท จ่ายเท่าที่เคยจ่าย แต่ได้บ้านเป็นของตัวเอง ยังไงก็ย่อมดีกว่าแน่นอนค่ะ ที่อนันตราไลฟ์ขามใหญ่